สวัสดีครับผมอยู่กับพ่อบ้านเล่นเกมอีกครั้งนะครับวันนี้เรามาเปิดเกมใหม่กันในเกมที่มีชื่อว่า Battle Square นะฮะ เป็นเกมแนวบุก dungeon ครับ แอคชั่นแฟนตาซีน่ารักน่ารักนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง โอเคนะครับผมตั้งชื่ออ้าวชื่อยาวไปอีก เอาใหม่เอาใหม่ โอเคนะครับตั้งชื่อไปที่เรียบร้อยนี่คือบทนำของเขานะครับ มีไอรีนโอ้ชื่อเหมือนลูกสาวผมเลยนะครับลูซี่แล้วก็คลาวอ๋อ มีไอรีนด้วยเจน่ายินดีต้อนรับ hunter หน้าใหม่โอเค เขาคือผู้จัดการนะครับเดี๋ยว ขออภัยนะครับบางทีผมกดข้ามกดเร็วนะครับผมต้องการดูตัวเกม เลยนะฮะ ลุยกันเลยนะครับลุยกันเลยสายใจร้อนนะครับ ตีเองนะครับตีเอง ตีเองหรือเปล่า ภาพสวยงามนะครับน่ารักอ๋อเป็นกดจิ้มๆนะครับจะใช้ในการใช้ skill โอเคก็ไม่ได้ น่าสนใจนะเกมนี้น่าสนใจนะครับเดี๋ยว โอ้โหระเบิดรัวๆภาพน่ารักมากภาพน่ารักมาก โอเค เป็นทีมที่ดีกว่าที่คิดนะแน่นอนครับ มีไอรีนด้วยแม่มีลูกสาวด้วยนะฮะ คูณ2ได้ด้วยโอเค กดจิ้มมันก็จะเลื่อนไปที่ตัวละครนะครับ โอเค นะฮะบอสหน้าตาน่ารักเลยฮะ โอ้แต่ละตัวมี skill พิเศษที่ไม่เหมือนกันเลยด้วย เดินเรื่อยๆอย่างนี้เลยเหรอหรือยังไง มันเป็นเกมที่ค่อนข้างเร็วนะครับไม่น่าเบื่อ เกมมันเดินเร็ว โอ้แล้วก็มี skill ติดตัวแล้วก็มี skill ไม้ตาย skill ทำให้ตาย น่าจะใช่นะฮะโทริมองลึกลับ ผมชอบภาพเขานะฮะ ภาพแบบดีมากเลยน่าเล่นมากเลย โอเค ก็เดินไปต่อเรื่อยๆอย่างนี้เลยเหรอครับโอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะยาวไปเดี๋ยวผม stop ไปแป๊บนึงนะครับ โอเคผมก็เดินได้มาสักประมาณ 6-7 ด่านนะครับมันไปเรื่อยๆนี่แล้วก็ได้ตัวนี้มาเจคอบนะฮะ hunter คนใหม่เข้าร่วมทีมโอเค ไปตั้งค่าทีมเลยดีนะครับมีอีกคนนึงก็ แก๋วเลยฮะแก๋วเลยเกมนี้เล่นไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ยังเล่นได้อยู่เดี๋ยวผม ลุย4คนอีกสักหนึ่งตานะครับมันก็จะ มีด่านไปเรื่อยๆ ทีมหนึ่งน่าจะมีสูงสุดได้5ตัวนะครับ ว้าว อ๋อมีการใช้เองอ๋อผมนึกว่าเขาไม่ใช้นะครับเขาใช้ skill เอง พอเราปล่อยไว้นานๆนะครับเขาของเขาเอง ด่านหนึ่งก็จบก็จะมี บอสโผล่มา สนุกครับเกมนี้ ก็ที่ผมหายไปผมก็ หาเกมด้วยแหละครับเพราะว่า บางทีเล่นแล้วมันไม่สนุกก็เลยไม่ได้เอา จะว่า ยังไงดีเล่นแล้วมันแบบไม่ค่อยโอเคอะครับ ผมก็อัดอยู่แล้วก็เลยปิดไป ไม่ได้เอามาลงนะครับบางที โอเคนะครับตอนนี้ในส่วนของหน้าเกมหน้าหลักเข้าใจง่ายนะครับนี่เหลืออีกหนึ่งตัว ฮีโร่ของเราก็ดูพลังกันหน่อยนี่พลังอยู่ด้านซ้ายบนนะครับนี่ 1,100 เพิ่งเล่นเมื่อสดๆร้อนๆ จริงผมอยากจะสุ่มกาชาก่อนนะเดี๋ยว ในคลิปหนึ่งผมจะพยายามสุ่มให้ได้กาชานี่มีการอัปเกรดอุปกรณ์อยู่ด้านข้างนะครับ skill ตัวละครอยู่ด้านนี้นะครับโอเคเดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้กันนะกันนะครับนี่ตัวละคร มีดาวเป็นตัวบอกนะครับ2ดาว3ดาว อ๋อกดดูไม่ได้ด้วยโอเคไม่เป็นไรนะฮะ อัปเกรดอุปกรณ์มีการจัดทีมตรงอยู่ด้านนี้โอเคตัวเกมเข้าใจง่ายนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ในน่าเล่นเนี่ยกดรับรางวัลก่อนนะ เดี๋ยวขอไปดูกาชาก่อนนะครับ กาชาเรา เลือกไอเทมขั้นสูงมาเลยครับ จังหวะนี้โอ้โหได้ยา XP มา <laughs> โอ้พระเจ้ากดดูร้านค้าหน่อย กาชาอยู่ไหนนี่ไงนี่ไง ฝั่งนี้เป็นไอเทมนะครับสีทอง อันนี้อ๋ออันนี้เป็นไอเทมเหมือนกันไหนเรียกตัวละครอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวนะ รวม hunter อ๋อรวม hunter ด้วยได้รับ hunter หลังอันนี้9ตัวโอเค โอเคโอเคเดี๋ยวนะ950เพชรนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพยายามเล่นให้ได้ถึง950ทับทิมนะฮะเรียกว่าทับทิมนะแล้วเดี๋ยวมาสุ่มตัวละครกันดีกว่านะฮะตอนนี้ได้150โอ้หนทางยาวไกล เดี๋ยวคงต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวนะรับของฟรีก่อนนะ เข้าถึงรายชื่อเข้าไปเลยเข้าไปทำไมเดี๋ยวนะโอ้เป็นการ โหลดแล้วรับฟรีนะอันนี้ขอผ่านแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราลองดูโอ้มันน่าจะได้รับฮีโร่ยาก ยากอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลุยกันต่ออีกสักพักแล้วกันนะครับ อ้าวแพ้นะครับ แพ้นะครับ เพราะว่า ผมจะดูว่ามันยังไงก็เลยไม่ได้กด skill <laughs> ปล่อยให้มันตีเองนะครับปรากฏว่าตายนะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยว เราเหมือนเราต้อง ทำยังไงดีเดี๋ยวนะฮะ ก็ยังมีแต่ตัว1ดาว level up อ๋อเป็นการอัปเกรดตรงนี้ ใช้ทองอัพ โอเคเดี๋ยวเราอัพทุกตัวเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่า ผมอัปเกรดอัตโนมัติแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเหรียญทองเรามีเยอะอยู่ เมื่อกี้สู้ไม่ได้นะครับเมื่อกี้สู้ไม่ได้หรือผมไม่กด skill ก็ไม่รู้นะ จะดูว่ามันแบบปล่อยมือเล่นได้ไหมแบบยังไม่ต้องอยู่กับมันตลอดอ๋อทำไม่ได้นะครับ เพราะเหมือนเมื่อสักครู่นี้มันมีก๊อบบินให้กดให้เราคลิกด้วย โอเค เท่าไหร่ละ skill โอเคอัปเกรด skill ลองอัพก่อนแล้วกัน โอเค เราน่าจะเก่งขึ้นบ้างแล้วล่ะฮะ ไปลุยกันต่อ เก่งขึ้นครับเก่งขึ้น กดก่อนเมื่อกี้ไม่ได้กด แต่โดยรวมแล้วผมว่ามันโอเคนะ โอเคผมชอบเลยล่ะ มอนเริ่มเก่งแล้วนะครับเนี่ยนี่ขนาดเพิ่งเล่นได้ไม่นานเองนะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้คลิปยาวไปเดี๋ยวผมจะมา stop ไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที ให้ผมเล่นไปสักหน่อยแล้วกันนะ โอเคครับผมว่าผมน่าจะ ไม่สามารถเก็บเพชรได้เต็มในวันเดียวนะฮะ ไม่สามารถเก็บได้ สุ่มก่อนฟรี1ครั้ง เป็นหินท้าทาย เกมนี้ค่อนข้างหาเพชรยากนะฮะยากเลยแหละผมว่านะ ก็ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเจอกันแล้วกันนะครับผมว่าหน้าผมน่าจะเล่นต่อนะฮะน่าจะมี EP ต่อไปครับ สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดเกมนี้ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะก็มาลองเล่นกันดู สนุกดีครับสนุกดีเลยแหละเดี๋ยวเลเวล10จะปลดล็อก ตัวที่5โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไง ฝากกดติดตามพ่อบ้านเล่นเกมด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากด้วยนะฮะ สวัสดีครับ